เราขอมาอีกช็อตหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่ทสมและอสทรนะครับ ร่วมกับคณะกรรมการวัดตะกำ เขตประเวศนะฮะนี่วันนี้มีสาวงามน่ารักน่ารักนะครับ ครับนะเขาไม่ใช่ใคร ผมไม่ต้องรายงานครับดูกันเอาเองนะครับ ขอบคุณครับนี่เสื้อสีเขียวนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับ เดี๋ยว 10 โมงเช้านะครับ เราจะมีพิธีนะปล่อยปลามาฮะเพื่อเป็นสิริมงคล เราทำงานไม่ได้สร้างภาพนะครับ แต่เรามาด้วยใจนะฮะต้องขอบคุณพี่ต้อยพี่เหมียวนะครับ เขตประเวศนะครับ นี่เดี๋ยว 10 โมงครับ พระคุณเจ้า เจ้าว่าวัตกรรมนะฮะก็จะมาทำพิธีตรงนี้นะครับนะที่ริมคลอง
ดูแผลมันดิเห็นไหม
วัดตะกำนะครับ
เกือบทุกตัวเลยอ่ะ
และตรงนี้
ปลามาปล่อยคุณทำงี้ได้ไงถูกไหม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ แต่เราไม่ได้เรียกวิญญาณเล่ร่อนลงหม้อนะฮะ
เป็นพ็อปถ่ายรูปพี่
แต่ เป็นจุด top view นะเชลฟี่ได้นะครับ
ประมาณสัก20 ตัวเอง
พี่ก็ด้วยนะ
โอเคมันแข็งแรงแล้ว ปลามันแทงหัวมามันจะไม่แข็งแรง
ใช่แหมวก็ว่าแล้วว่าปลาเขาตอนมา
ใช่ เอาไงกำลังต่อไป
กำลังต่อไปก่อนเลย
โอเคได้เลย เดี๋ยวเอาเปิดเลยเปิดกำลังเลย
อ้าว
เปิดกำลังเลยฮะเปิดกำลังเลย
ปล่อยเชือกไปก่อนเลยไม่รอดแล้ว
ไม่มีไม่มีสวิง
ต้องขอบคุณเลยครับคนนี้ มาไกลนะครับเขตมีนบุรี
เปิดเลย เปิดเลยกำลังเลยครับ
ท่านประธานบุญชอบครับ
ผู้ชำนาญเกี่ยวกับปลา
ผู้ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องปลา เพราะบ้านแกมีปลา แต่เป็นปลาทุ่งนะครับ
เจ้าของวังปลา
ผู้อยู่เบื้องหลังเห็นแต่หลังจริงๆคนสวยนั้นไม่ใช่ใครนะครับ
ไปนู่นต่อเลย
วิเคราะห์กันเอาเองแล้วกันครับช็อตนี้รายงานโดยประพัฒน์ ณ สกุล